สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะคะ กับ Yura Horo นะคะ ช่องที่จะมานำเสนอในเรื่องของการทำนายดวงชะตาของคุณคุณท่านท่านนะคะ ที่ใช้ไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ ในการบอกกล่าวเรื่องราวผ่านไพ่ในเรื่องราวของชีวิตในเรื่องราวของโชคชะตาต่างๆนะคะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักนะคะ เพราะว่ายุราได้เกริ่นไปแล้วนะคะ ในช่วงต้นปีนะคะว่า จะมีในเรื่องของคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักเข้ามาอย่างแน่นอนนะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการ random นะคะ เป็น Pick a Deck Pick a card นะคะว่าความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นอย่างไร เพราะว่าเข้าสู่ฤดูกาลแห่งวันแห่งความรักหรือว่าวาเลนไทน์นะคะ ที่หนุ่มๆสาวๆทั้งหลายนะ ก็จะมีแฮปปี้กระดีกระดากันเป็นธรรมดานะคะ ฉะนั้นเราจึงพลาดไม่ได้ที่จะต้องนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักออกมาให้ได้ฟังให้ได้ดูให้ได้ชมกันนะคะ และ อี พี นี้นะคะก็จะเป็นการเลือกว่า ในหนึ่ง หนึ่งในสามกองไพ่นี้นะคะ ให้เลือกเพียงแค่หนึ่งกองไพ่เดียวนะคะ ความรักของคุณจะไปในทิศทางใดนะคะ ไพ่กองที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นยันมหาเศรษฐีรวยไม่รู้จบที่มาในรูปแบบของกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ส่วนกองที่สองนะคะก็จะเป็นยันที่มาในรูปของรูปไข่หรือว่ารูปวงรีนะคะ และกองที่สามก็จะเป็น รูปที่มีขยักอยู่ข้างๆนิดนึงนะคะ เลือกให้ดีนะคะว่าคุณชอบกองไหน แล้วเราจะเข้าสู่การทำนายนะคะ และสำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เราจะมาดูกันว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อืม เลือกไพ่ไว้แล้วนะคะ เดทนะคะ ห้าดาบ The Lover นะ ความรักโรแมนติกนะคะ เจ็ดดาบ และ The Magician นะคะ อืม นางฟ้าว่าอย่างไรนะคะ และพระพิฆเนศนะคะ อ่า ไพ่ตกขอบนะคะ ขออนุญาต จัดไพ่นิดหนึ่งนะ จะได้มองเห็นไพ่ได้ชัดๆนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอแจ้งให้ทราบในที่นี้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนาย อยากจะบอกว่าทุกๆกองนะคะ เป็นความรักของทุกๆสถานะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมีคู่หรือว่าคนโสดหรือว่าแต่งงานแล้วก็ตามนะคะ สามารถที่จะใช้คำทำนายนี้ได้เช่นเดียวกันนะ และสำหรับความรักของชาวกองที่หนึ่ง ความรักของคุณในเดือนกุมภาพันธ์อยากจะบอกว่าอาจจะไม่มีความหวานแหวว อาจจะไม่ค่อยหวานแหววเหมือนคู่อื่นๆนะคะ เพราะอาจจะมีการจับโป๊ะได้นั่นเองนะว่าคนรักคู่ครองของคุณนั้น ไม่ซื่อสัตย์หรือว่ามีลักษณะของการนอกใจกันนะ อาจจะมีลักษณะของการตามสืบตามค้นอะไรแบบนี้ว่า คนรักของคุณได้มีการปิดบังอะไรหรือเปล่าแล้วคุณจะรู้ความจริงนะ เพราะว่าที่ผ่านมาความรักมันก็เขาเรียกว่าไม่ค่อยที่จะมีความสุขสักเท่าไหร่นะ มีการทะเลาะเบาะแว้งนะ การพูดคุยกันที่ไม่ค่อยจะเข้าอกเข้าใจกันสักเท่าไหร่ เขาพูดอย่างเราพูดอย่าง เขาคิดอย่างหนึ่งเราก็คิดอย่างหนึ่ง ความรักมักจะสวนทางกันเสมอนั่นเองนะ จึงทำให้ชาวกองที่หนึ่ง คุณอาจจะเกิดทางเลือกขึ้นมาก็ได้ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่อาจจะมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งช่องทาง มากกว่าหนึ่งคนนะ แต่อยากจะบอกว่าสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าความรักของคุณอาจจะไม่สมหวัง อาจจะยังไม่หวานชื่น อาจจะยังไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการ อยากให้คุณหันกลับมารักตัวเอง แล้วก็ลองที่จะลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณดูซิว่าจริงๆแล้วชีวิตของคุณต้องการอะไรกันแน่นะ แต่ถ้าหากว่าตัวคุณเองนะคะ ยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบกับตัวเองได้นะ คุณสามารถที่จะ ปรึกษาเพื่อน ปรึกษาคนรอบข้าง พ่อแม่ญาติพี่น้องที่เขาจริงใจกับคุณ และคุณเองก็รู้ว่าเขาเหล่านั้นนะคะ จะสามารถให้คำตอบที่ดีกับคุณได้นั่นเองนะ เป็นเวลาที่คุณจะหันกลับมารักตัวเอง เชื่อในศักยภาพ เชื่อในความสามารถของตัวเอง ให้พื้นที่กับตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง ในการทบทวนสิ่งต่างๆนะ แล้ววันที่ดีวันที่สดใสก็จะเป็นของชาวกองที่หนึ่งนะคะ และสำหรับท่านใดที่ยังโสดนะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของคนที่โสดไม่จริง อาจจะเข้ามาตีสนิท เข้ามาหวานล้อมนะคะ เข้ามาพูดจาหวานหูให้คุณหลงไหลได้ปลื้มนะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณ เขาเรียกว่าฟังหูไว้หูนะอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดที่คุณได้ยินได้ฟังหรือว่าสิ่งที่เขาปฏิบัติต่อคุณนะคะเพราะมันยังมีความลับบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกกับคุณหรือว่าบอกไม่หมดหรือว่าตัวคุณเองยังรู้ไม่หมดนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้เวลาให้เยอะๆในการศึกษาเรียนรู้กับคนที่เขาเพิ่งเข้ามา และในบางท่านนะคะยังมีเกณฑ์ในเรื่องของ การเข้าไปเกี่ยวข้องกับ งานสีดำหรือคนรักอาจจะเพิ่งจากไปก็ได้หรือว่าในทางที่ดีกว่านั้นนะคะก็อาจจะหมายถึงคนรักคู่ครองนะอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะอาจจะมีความคิดถึงกันนะติดต่อกันทางสื่อโซเชียลสื่อมีเดียอะไรต่างๆก็จะทำให้ความรักของคุณนะคะก็ยังมีกันและกันแล้วก็ยังสามารถที่จะประคับประคองในความสัมพันธ์ไปได้ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าเรามีดีพอนะต่างคนต่างเชื่อใจกัน ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะยืนยาวต่อไปได้นั่นเองนะคะก็ขอจบคำทำนายสำหรับความรักของชาวกองที่หนึ่งแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ สำหรับชาวกองที่สองนะคะ เป็นความรักทุกๆสถานะเลยนะขอชี้แจงให้ทราบก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายนะคะ ว่าในเดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร Judgment นะคะ Five of Pentacles นะห้าเหรียญ Strength นะคะหญิงแกร่งมาแล้วนะหญิงแกร่งนะ Queen of Pentacles นะคะแล้วก็ Page of Pentacles นะคะ Share your gift นะคะ Unplug นะ You are love ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรนะคะ โอเคนะเปิดไพ่ครบทุกตำแหน่งแล้วนะคะ อะขอขยับไพ่นิดนึงนะคะอาจจะตกขอบนิดนึงนะเดี๋ยวคุณไม่เห็นไพ่นะคะ สำหรับความรักของชาวกองที่สองนะคะอยากจะบอกว่าเป็นความรักที่คุณจะได้รับข่าวสารบางอย่างในเรื่องของความรักนะคะอาจจะได้ข่าวในเรื่องของการแต่งงานหรือว่าได้รับข่าวเกี่ยวกับความรักของตัวคุณเองก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าข่าวที่คุณได้รับอาจจะเป็นข่าวที่จะนำมาซึ่งความเศร้าเสียใจให้กับคุณแต่คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะคุณสามารถที่จะควบคุมหรือว่ากลั่นกรองสิ่งที่จะสิ่งที่คุณได้ยินเข้ามาได้ดีมากขึ้นนะหรือว่าข่าวที่มีใครนำมาบอกคุณเนี่ยคุณสามารถที่จะจัดการมีเขาเรียกว่ามีระบบในเรื่องของการจัดการทางด้านความคิดมากขึ้น คุณจะยังพิจเขาเรียกว่าคุณจะพิจารณาจะยังไม่ใช้อารมณ์ในเรื่องของ สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ ถึงแม้ว่าความรักของคุณมันอาจจะไม่หอมหวานหรืออาจจะมีเหตุในเรื่องของการเลิกราหย่าร้างหรือว่าความรักไม่เป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจนะคะ แต่ตัวคุณเองนะจะนิ่งจะใช้เหตุผลมากๆในเรื่องของความรักในครั้งนี้คุณจะใช้เหตุผลมากกว่าใช้หัวใจนะแล้วตัวคุณเองนะคะก็ยังเป็นคนที่เขาเรียกว่ามองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะเรียกว่าเป็นแนวคิดหรือว่าเป็นวิธีคิดที่ดีแล้วก็เลิศมากๆนะ คุณจะหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นหันมารักตัวเองมากขึ้นให้เวลากับตัวเองมากขึ้นนะที่ผ่านมานะคะถ้าหากว่าความรักของคุณมันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการออกไปพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติเอาตัวเองออกไปจากเขาเรียกว่าสื่อโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเพื่อที่ตัวคุณเองจะได้มีเวลาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตหรือแม้กระทั่งเป็นการวางแผนชีวิตเกี่ยวกับความรักของคุณในระยะยาวก็เป็นไปได้นะแล้วนอกจากนั้นนะคุณเองนะคะยังเขาเรียกว่ายังใช้เวลาหรือว่า ยังเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนฉลาดอะฉลาดในเรื่องของการการมีความรักนะคะคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการคิดใหม่ทำใหม่วิเคราะห์ต่างๆวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์หรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่หรือว่าคนที่เขามีประสบการณ์เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณในเรื่องของ การใช้ชีวิตอะไรต่างๆเกี่ยวกับความรักอะไรแบบนี้นะคะก็จะทำให้คุณได้เขาเรียกว่าได้ข้อมูลได้เหตุการณ์ได้เรื่องราวอะไรใหม่ๆทำให้ตัวคุณนะคะ เขาเรียกว่ามีข้อมูลในการใช้ชีวิตมากขึ้นเขาเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นนั่นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับ ชาวกองที่สองทุกๆท่านนะคะยังไงก็ขอให้คุณนะใช้ความเขาเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะซึ่งชาวกองที่สองคุณได้เดินมาถูกทางแล้วนะคะอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ กองสุดท้ายนะคะกองที่สามความรักของคุณจะเป็นอย่างไร จะย้ำอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าใช้ได้กับความรักทุกๆสถานะเลยนะ ใบแรกของคุณนะคะ Two of Pentacles นะ Three of Cups นะ Six of Cups นะคะ Three of Swords สามดาบนะคะ Eight of Pentacles นะคะแปดเหรียญนะ อืม นางฟ้า อืม ไพ่พระพิฆเนศนะคะ เปิดครบทุกใบแล้วนะ สำหรับความรักของชาวกองที่สามนะคะ จากพลังงานของไพ่ที่เห็นณตอนนี้ ในเดือนกุมภาพันธ์ คุณมีเกณฑ์ที่จะพาคนรักคู่ครองของคุณนะ ออกไปเที่ยว ออกไป adventure อะไรประมาณนี้นะ เรียกว่าเป็นเดือนของความโรแมนติกอย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะมีการทำงานนะ การแบ่งเวลาการประคับประคองทั้งในเรื่องของการงาน ความรักแล้วก็เรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆ จนบางครั้งตัวคุณเองอาจจะลืมใส่ใจกับคนรักคู่ครองของคุณก็เป็นไปได้ แต่ในเดือนนี้คุณจะมีเวลาให้เธอหรือว่าเขามากขึ้นนะ อาจจะมีการไปเขาเรียกว่าไปปาร์ตี้ การไปกินเลี้ยง การไปเฉลิมฉลอง หรือว่าการออกไป hang out ด้วยกันเพื่อเขาเรียกว่าเป็นการเติมสีสัน เติมชีวิตชีวาให้กับความรักของคุณนะคะ เพราะชาวกองที่สาม เอาจริงๆนะ คุณเป็นคนขยันมากๆเลยนะคะ แต่อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ รวมไปถึงถ้าหากว่าตัวคุณเองให้เวลากับในเรื่องของการทำงานมากจนเกินไปนะ คุณอาจมีเกณฑ์อาจจะเสียคนรักนะ ความรักของคุณอาจจะไม่หอมหวานหรือถึงขั้น เอ่อ เขาเรียกว่าเลิกลากันไปเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องปรับเวลาให้เป็นอย่างดีนะคะ และในเดือนนี้นะ ชาวกองที่สาม คุณเองยังนอกจากเป็นการพาคนรักออกไปแฮงเอาท์ ออกไปพักผ่อนหย่อนใจนะ ตามภาษาคนรักนะคะ คุณยังอาจจะเป็นช่วงเวลาของการ เขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาต่างๆ ความยุ่งยาก ความยุ่งเหยิง ให้เวลาใส่ใจตัวเองด้วยนะคะ นอกจากพาคนรักไปเติม ชีวิตรักไปเติมความหวานไปเติมสีสันให้กับความรักของคุณแล้วนะ ตัวคุณเองนะคะ ก็อาจจะเอาเวลานี้แหละนะ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะ เขาเรียกว่าเป็นการให้รางวัลกับตัวเองนั่นเองนะคะ รวมไปถึง ตัวคุณเองอาจจะมีการวางแผนกับคนรักมากขึ้นนะ เขาเรียกว่าเป็นการวางแผนในอนาคต หรืออาจจะหมายถึงอาจจะวางแผนในเรื่องของการแต่งงาน การเฉลิมฉลองอะไรต่างๆ ที่อาจจะเรียกว่าเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ และเหตุการณ์เหล่านี้นะ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้อย่างแน่นอนนะคะ ก็สำหรับชาวกองที่สามนะ เอาจริงๆความรักของคุณไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือว่ากังวลเลยนะคะ มีเพียงอย่างเดียวก็คืออย่าทำงานจนลืมคนรักของคุณ จนลืมคนข้างหลังคนที่เขาคอยให้คุณกลับบ้านนะ คนที่เขาคอยให้กำลังใจกับคุณอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ ให้เวลากับเธอบ้างนะ เพื่อความรักจะได้หอมหวานแล้วก็มีซึ่งกันและกันต่อไปในอนาคตนั่นเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับยุราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟัง พบกันใหม่คลิปหน้าคอนเทนต์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ